สองลูก ฮัลโหล นอนกันหรือยัง <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน นอนกันหรือยังคะ โอเค กำลังไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ มาไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันตรุษจีนแล้วนะคะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย <laughs> โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เอาเอฟเฟกต์ออกก่อน โอเค เดี๋ยวจะมาให้ดูท่านเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ ปีนี้เพิ่งไหว้เสร็จนะ ปีนี้นะคะ ท่านมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ อ่า เราก็ทำพิธีไหว้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คุณนุ่นนี่ก็จะจัดโต๊ะทำพิธีไหว้ท่านทุกปีนะคะ ซึ่งปีนี้ นะคะ เดี๋ยวให้ดู เราไหว้เสร็จแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ก็นี่นะคะ วันนี้ไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะทุกคน อ่า ไหนใคร ไหว้ท่านเสร็จแล้วบ้างนะคะ ทักทายคุณนุ่นนี่หน่อย คุณนุ่นนี่ก็จะจัดโต๊ะไหว้ท่านทุกปีนะคะ ปีนี้ท่านมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนาะ อ่า นี่ นะคะ ของคุณนุ่นนี่ก็จัดไซส์ใหญ่ๆไปเลยค่ะ ท่านเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ อ่า เทพเจ้าโชคลาภนะคะ ไหว้ขอเงินขอทอง ใครที่เห็นภาพนี้แล้วนะคะ ก็รับพรไปด้วยกันเลย โอ้ ลมพัดแรงมากทุกคน นี่คุณนุ่นนี่ก็เตรียมนี่ เตรียมส้มด้วยเห็นไหม มีต้นทับทิมกับต้นส้มนะคะ อ่า แล้วก็ธูปเนี่ย อันนี้จุดใกล้จะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวเราเรารอจนธูปใกล้ๆจะเสร็จแล้วเราก็จะ นำกระดาษเงินกระดาษทองไปเผานะคะ อ่ะ เวลาคุณนุ่นคุณนุ่นนี่เตรียมนะคะ ก็จะเตรียมดอกไม้แบบนี้ นี่คือวิธีการจัดโต๊ะที่ถูกต้องนะคะ ก็จะมีชงชาอู่หลงให้ท่าน นะคะ วันปีนี้เตรียมน้ำแดงให้ มีข้าวสวย แล้วก็มีอาหารเจห้าอย่างนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีขนม ขนมนะคะ เพื่อสุขภาพลูกเดือยท่านทานเจนะคะ ทีนี้ก็จะมีส้มด้วยนะ แล้วก็นี่เป็นผลไม้นะคะ อ่ะกระดาษเงินกระดาษทองเราสามารถเตรียมเงินได้ด้วยนะทุกคนเตรียมกระเป๋าเงินเตรียมอั่งเปาต่างๆนะคะ ขอพรขอโชคขอลาภนะคะ ก็เป็นทริคที่ครูนุ่นนี่ไหว้ทุกปีแล้วก็ปังสุดๆปังทุกปีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณนุ่นนี่จะมาโพสต์วอลเปเปอร์ที่แจกฟรีนะคะ คุณนุ่นนี่ทำวอลเปเปอร์ท่านเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะให้ทุกคนด้วย อ่า นี่ก็ให้ดูบรรยากาศกันตอนใกล้จะตีหนึ่งและ เดี๋ยวท่านน่าจะไปแล้วแหละ เพราะว่าท่านจะมาห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง แต่ก็แล้วแต่ว่าจะไปแวะบ้านใครตอนเวลาเท่าไหร่ แต่ปีนี้คุณนุ่นนี่ไหว้ท่านตอนประมาณเที่ยงคืนเก้านาทีนะคะ ถือเอาฤกษ์ดีนะคะ เป็น เลขเก้าค่ะ ศูนย์เก้า ปีนี้คุณนุ่นนี่ไหว้ท่านตอน เที่ยงคืนเก้านาทีนะคะ แล้วก็ลมพัดแรงก็คิดว่าท่านน่าจะแวะมา คุณนุ่นนี่รู้สึกว่าท่านแวะมาทุกปีอยู่แล้วแหละ แล้วก็เวลาที่เราท่านมาถึงเราก็ขอเลยค่ะ ขอเลยนะคะ เราชื่ออะไร นามสกุลอะไร ทำธุรกิจอะไร อยู่บ้านที่ไหนนะคะ แล้วก็เรานะคะ ปีนี้ค่ะ ปี มังกรทองเราอยากได้อะไร เราก็ขอท่านไปเลย คุณนุ่นนี่เขียนไปประมาณ หกสิบแปดข้อทุกคน <laughs> เขียนไปหกสิบแปดข้อนะคะ อ่านไม่ไหวเลยจริงๆ แต่เขียนอ่านไว้ก่อนแล้ว เขียนไว้ก่อนแล้ว แล้วก็ค่อยๆมานั่งอ่านอีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็เขียนสิ่งที่เราปรารถนาในปีนี้นะคะ ก็จริงๆสอนทุกคนทำวิชวลบอร์ดตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะ มกราเปิดมาเนี่ยไลฟ์ไปทั้งหมดสี่ไลฟ์ที่สอนทุกคนนะคะ ก็ไม่ว่าเราจะมูหรือว่าเราจะทำการตลาดออนไลน์ หรือว่า จะใดๆก็ตามนะคะ ทั้งสายบุญสายบูค่ะ อ่า สาย สายบุญ สายบู <laughs> สายบู สายบุญ สายบู อ่า สายบุญ สายบูเราเอาหมดนะ สายไฮเทค สายมูเราเอาหมดนะคะ ทำรายได้ทำหมดเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวก็เราเราก็รอนะ ใกล้ละ ใกล้จะไปละ อ่า เรามาไหว้ท่านนะคะ ใครที่ไม่ได้ไหว้ท่านเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะวันนี้เข้ามาเห็นคุณนุ่นนี่ก็ ไหว้ไปพร้อมกันเลยนะคะ อ่า พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จริงๆเข้าวันใหม่แล้วแหละ ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนนะคะ ก็คือถือว่าเป็นวันที่หนึ่งของเขานั่นเอง ดังนั้นพรุ่งนี้ก็นิยมไปเที่ยวกันเนาะ ใส่ชุดจีนไปเที่ยวกันทานข้าวครอบครัวแล้วเป็นวันเสาร์ด้วย พรุ่งนี้ค่ะร้านอาหารจีนก็เรียกได้ว่าแน่นเลยแหละ อืม อืม โอเค เดี๋ยวไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ หนูทูบใกล้จะหมดแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย